คาบกระดูกบ่ มันแมนบ่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลย กระดูกเหี่ยงวะ มาสิพาลุยป่าซ่ามื้อเนี่ย <laughs> ป่าซ่าเก่านะครับ บริเวณนี้เป็นป่าซ่าเก่าเบิดแหละ มาคนเดียวนะครับ อันนี้คือมาคนเดียว <laughs> เขามาหาสมุนไพรนะครับบ่แม่นมาลบหลู่หรือว่ามาท้าทายอีหยังอันนี้เขามาหาสมุนไพร <laughs> เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้เบิ่ง บ่ต้องย่านนะครับบ่ต้องย่าน <laughs> อันนี้ป่าป่าซ่าแท้ๆนะครับ ป่าซ่าเก่านะครับแต่ว่าเอ้ยบ่ต้องย่านดอก มากับอีสานบ่เจ้านี่ <laughs> ถ้าบ่ จำเป็นอีหลีบ่ย่าน <laughs> กะจังซี่แหละครับ ใช้ชีวิตแบบจังซี่แหละ เขาป่าเขาดอนเขาปู สารพัดเขา <laughs> ทักทายได้นะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นหมาหมาดำสองตัวนะครับ อยู่นี่แล้วมันหายไปไกลพุ่น เอิ้นหมามันก็คือไปใส่แล้ว <laughs> เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวสิพาหม่นเดี๋ยวสิพาหม่น <laughs> หม่นป้าซ่าเนี่ย <laughs> คักบ่ อุ้ยเหยียบน้ำ อุ้ย ขี้โกะห้ามเอ้ย <laughs> ขี้โกะแล่นมา โอ้นู่นหมา มานี่มานี่ <laughs> มันไปใส่หมาวะอันนี้หมาเฝ้าป่านะครับอันนี้ที่ ไม่เจอมันอยู่นี่แหละมันเฝ้าป่าอยู่นี่ นี่ <laughs> มา มานี่มา <laughs> บ่แม่นหมาอีสานบ่เจ้านะครับ หมาเจ้าถิ่นนะเนี่ย <laughs> หมาเจ้า เจ้าป่า <laughs> หมาเจ้าป่าซ่า โอ้ เหงื่อไหลเหือนไป มันหนาแล้งก็สิเป็นใบไม้ก็สิเริ่มร่วงเริ่มเริ่มโลนเบิดนะครับ ก็ ออกแห้งๆแล้ว หลอดมีแต่หลอดเอาได้เด้อ <laughs> ไอ้ดำ ดำมานี่ดำ ดำมันคาบอิหยังวะกระดูกบ่ มันคาบอิหยังวะ คาบกระดูกบ่ คาบอิหยังกระดำ กระดูกอิหยังวะ อิหยังวะ มันคาบกระดูกอิหยังวะ มันแมนบ่ล่ะ ไปแล้ววะ กระดูกอิหยังวะ เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งเลย โอ้หนามเกาะ นี่มันคาบยัง ไอ้ดำ กระดูกอิหยังวะ มันบ่คุ้นมันบ่คุ้นกันนะครับเพราะว่าบ่แม่นหมาอีสานบ่เจ้าไอ้นี่มันอยู่ป่านี่เลยนะครับ กระดูกอิหยังวะ กระดูกอิหยังวะ โอ้ มันบ่ให้เบิ่ง บ่ให้เบิ่งก็บ่เป็นหยัง ก็บ่สน <laughs> บางคนเสียวน้ำเด้ที่ข่อยรู้ได้เด้ <laughs> มันออกอบอบเอาอ้าวนะครับเพราะว่าลมบ่ใครบ่มีบ่มีลมเลยแหละ นิ่งวะ ทางไหนวะ เมื่อกี้เขามา ซื้อซื้อนี่เหรอมั้ง ทางไหนบุเนี่ย <laughs> ว้าย อย่าหลงเด้อข่อย <laughs> หมาก็บ่เห็นว่ะ หมาดำไหม เมื่อกี้เห็นตัวเดียว ตอนแรก ย่างเข้ามาเนี่ยเห็นมันแล่นมาสองตัวนะครับ หมาดำ แล้วมันก็คาบกระดูกเหี่ยงบุ <laughs> บอก <laughs> บ่รู้นะครับว่าเป็นกระดูกเหี่ยงแต่ที่ที่แน่ๆคือหม่องนี่ปลาซ่าเก่าเท่านั้นเอง อาจจะเป็นกระดูกหมาคือกันอาจจะเป็นกระดูกเหี่ยงสักอย่างหนึ่ง